สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะจาก Edumaytion Channel ค่ะ Channel ที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เติบโตแล้วก็ทำสิ่งใหม่ไปพร้อมกันในทุกๆวันนะคะ แล้วก็อันนี้คือเมย์เองนะคะ เผื่อว่าใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่าจะรู้จักแล้วก็ตามนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมีเนื้อหา topic ที่จะมาคุยกันนะคะ นั่นก็คือการจดแบบ Cornell นะคะ หรือการจดแบบ Cornell Note นั่นเองค่ะ ซึ่งการจดโน้ตแบบนี้หลายๆคนก็เคยคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วล่ะ ว่ามันเป็นการจดที่มีประสิทธิภาพ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ซึ่งการจดโน้ตเนี่ยแบบนี้เป็นการจดโน้ตที่คิดค้นขึ้นโดยศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะคะ จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลค่ะ แล้วมันก็เป็นวิธีที่นิยมมากนะคะ เพราะว่ามีการจัดระเบียบเนื้อหาที่ค่อนข้างดีค่ะ ซึ่งจะทำให้เวลาที่เรากลับมาทบทวนเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยรองรับว่านักเรียนที่ใช้วิธีนี้ในการจดเนี่ยจะมีคะแนนสอบมากกว่านักเรียนที่ไม่ได้ใช้ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และเป็นการจดโน้ตที่มีการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันไว้ค่อนข้างดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการจดโน้ตแบบคอร์เนลเป็นยังไงนะคะ ก็คือการจดโน้ตแบบนี้จะมีการแบ่งกระดาษออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนค่ะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าหัวข้างบนนะคะ ก็คือจะเอาไว้เขียนเป็น main topic ค่ะ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ กั้นกระดาษไว้ทางซ้ายมือ มันจะเป็นช่องเล็กๆนิดเดียวเนี่ย มันจะเอาไว้เขียน keyword หรือคำสำคัญนะคะ ส่วนทางขวาเนี่ยมันจะพื้นที่ค่อนข้างมาก เพราะไว้เขียนเนื้อหาและใต้สุดเนี่ยจะเอาไว้เขียนเป็น summary หรือว่าสรุปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อหาก็คือจะเขียนจดรายละเอียดเนื้อหา ซึ่งเป็นเนื้อหาที่เราสรุปจากการเรียนเลคเชอร์เอาไว้แล้วแหละ เราก็จะสรุปเอามาไว้ส่วนนี้ ส่วนด้านที่เป็น keyword เนี่ยเราจะจดเฉพาะคำสำคัญหรือประเด็นสำคัญสำคัญจากเนื้อหาเท่านั้นนะคะ และข้างใต้ก็เป็นการสรุปเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการจดโน้ตแบบ Cornell นะคะ ซึ่งต้องให้เครดิตภาพจาก Pinterest นะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นการจดโน้ตอย่างเช่นเรื่องกระเพาะอาหารนะคะ ด้านบนจะเขียนเป็น main topic นะคะ ด้านซ้ายแคบๆนี่จะเขียนเป็นเฉพาะ keyword สำคัญ ด้านขวาเป็นเนื้อหา และด้านล่างเป็น summary ค่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครใช้โปรแกรม Good Note ใน iPad จะเห็นว่ามีกระดาษที่เขียนว่า Cornell Note ค่ะ เอาไว้เขียนจดโน้ตแบบ Cornell ซึ่งแบ่งกระดาษออกเป็นสี่ส่วนให้เราอยู่แล้ว ซึ่งเราจะเขียนเป็น main topic keyword เนื้อหา แล้วก็ summary ตอนท้ายค่ะ ถ้าใช้ Good Note ก็จะค่อนข้างจะสะดวกสบาย มีกระดาษให้ใช้เลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายเราจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้า Cornell Note อีกรอบนะคะ ซึ่งข้อดีก็ที่มันให้ได้มาใช้นิยมอย่างแพร่หลายเนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นการจดที่เรียบเรียงเนื้อหาอย่างเป็นระบบระเบียบอย่างที่เราเห็นนะคะ มันแบ่งเป็น สี่ ส่วน มี keyword มี summary มีเนื้อหามันหาได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เหมาะกับการทบทวนเอาไว้อ่านสอบนะคะ และที่สำคัญมันใช้กับได้กับเนื้อหาทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหายาวๆ เช่นชีวะ หรือว่าคำนวณแบบคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ก็ได้ค่ะ ค่ะจบแล้วนะคะกับการสรุปพูดเรื่องเกี่ยวกับ Cornell Note นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามสาระดีๆกับพี่กับเมย์นะคะ ก็ติดตามได้ที่ Edumaytion Channel นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ